การเป็นเพื่อนผู้ใช้ extrovert thinking 1. ความสะดวกรวดเร็ว คือสิ่งสำคัญสำหรับเขา สมมุติว่าคุณผู้ชมอยากมีน้ำใจจะช่วยเขา คุณผู้ชมต้องมั่นใจว่าตัวเราเด็ดขาดพอและเร็วพอครับ ไม่งั้นทุกอย่างจะกลายเป็นช้าลงแทน และเขาไม่ชอบความช้าครับ ถ้าเราโชคดีหน่อย เขาจะปฏิเสธเราตั้งแต่แรก ใช่แล้วครับ อันนี้เนี่ยแหละโชคดี 2. เขาแสดงความห่วงใยไม่เหมือนทัศนคติทั่วไป การแสดงความห่วงใยของผู้ใช้ extrovert thinking คือการช่วยแก้ปัญหาของคุณ หรือช่วยแนะนำทางให้ชีวิตของคุณเร็วขึ้น ไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้าเกิดว่าเราระบายความรู้สึกให้ผู้ใช้ทีฟัง แล้วเขาเสนอวิธีแก้ปัญหาทันที เพราะเขาเห็นชัดเจนเลยว่าวิธีแก้ทุกอย่างให้ดีขึ้นมันคืออะไร แต่บางคนไม่ค่อยพูด เพราะว่าเขาเคยเจอคนที่มี reaction มาก่อนครับ ส่วนหนึ่งเพราะเขาไม่ชัวร์ว่ามีใครบ้างที่เขาสามารถเสนอวิธีแก้ปัญหาได้ โดยไม่ต้องคอยดู reaction ครับ 3. ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่มีความหวังและความฝัน แล้วคุณผู้ชมเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่างทำใจให้แข็งครับ เพราะผู้ใช้ TE อาจยังไม่เห็น ข้อนี้จริงๆ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ มันเป็นเรื่องของมุมมองแต่ละคนมากกว่า สมมุติครับ ถ้าเรามองมุมมองของเรา เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะทำไมเขา hardcore กับเราจัง แต่ถ้าเรามองมุมมองของผู้ใช้ TE เขาจะคิดว่ามันมีตั้งหลายช่องทางอะที่ work จริงๆ ทำไมเขาถึงลองเสี่ยงใช้วิธีนี้ ทั้งๆที่ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้นเลย วิธีหนึ่งที่คนมีความหวังและความฝันจะทำได้ คือเราต้องชัวร์ครับว่าสิ่งที่เราทำมันแปลเอามาใช้ได้จริง ๆ ครับ